ครับสวัสดีครับก็วันนี้ผมมาที่ PlaybikeShop อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้จะมา เปลี่ยนอุปกรณ์เกี่ยวกับจักรยานเล็กๆน้อยๆนะฮะก็จะเป็นเกี่ยวกับกะโหลกนะเราปั่นจักรยานเนี่ยเราก็จะมีกะโหลกเพื่อที่จะขับเคลื่อนในการปั่นในการควงขาของเรานะครับ กะโหลกจาก Tripeak นะฮะกะโหลกเซรามิกเข้าใจกันง่ายๆเลยว่าถ้าเราใช้กะโหลกเซรามิกเนี่ยมันก็จะช่วยในการปั่นหรือว่าการควงขาของคุณเนี่ยให้มันแบบ ลื่นไหลมากขึ้นอาจจะเร็วขึ้นหรือเปล่าอันนี้อาจจะบอกยากแต่อย่างน้อยในการควงขาก็จะ save แบตได้มากขึ้นรู้สึกว่าปั่นได้สบายขึ้นนะครับเดี๋ยวยังไงก็ต้องมาลองดูก่อนทีนี้ก็มาขอรบกวนทาง PlaybikeShop เนี่ย ให้ช่วยเปลี่ยนกะโหลกให้หน่อยนะครับเพราะว่าผมไม่สามารถทำเองได้นะอุปกรณ์ก็ไม่มีถึงแม้จะมีอุปกรณ์แต่ก็ทำไม่เป็นถ้าทำเป็นก็ทำได้ไม่ละเอียดเพราะฉะนั้นถ้าต้องการความเนี้ยบความละเอียดก็ผมก็จะมาที่ Playbike นี่นะครับโอเคก็เดี๋ยว มาเปิดดูกันว่ากะโหลกอันนี้เป็นยังไงนะฮะลืมบอกไปว่าที่ผมใช้เนี่ยผมจะใช้กับเฟรม Nich L4 นะครับก็จะเป็น ขนาด Press Fit 86 นะครับ โอเคเดี๋ยวมาลองดู เรามาเปิดดูกันนะฮะแพ็กเกจดู หรูหราเชียวนะครับ เปิดออกมาปุ๊บนี้ก็จะเป็น สติ๊กเกอร์นะครับ Tripeak Ceramic Specialist นะครับ เป็นแบบเรียวคือผมมาอธิบายไม่ค่อยได้หรอกนะว่ามันแบบว่ามันจะเป็นลักษณะอะไรยังไงนะครับ แต่ว่า คนที่ไปขี่จักรยานก็น่าจะเคยเห็นกะโหลก พวกนี้แล้วแหละ เขียนว่า Ceramic Glue ก็หล่อลื่น น่าจะแบบไว้สำหรับเฉพาะว่าถ้าจะหล่อลื่นก็ใช้ของเขานะอะไรอย่างนี้ โอเคเดี๋ยวเรามาลุยกันนะครับ เดี๋ยวให้ ผมรบกวนพี่ไกด์อธิบายเกี่ยวกับกะโหลกมาหน่อยละกันว่าผมไม่รู้จะเกริ่นยังไงดีว่าแบบเอ๊ะมันจะเป็นวิธีดูแบบไหนเป็นเซรามิกแล้วมันต้องยังไง
มาก็คืออย่างกระโหลกตัวเนี้ยอย่างเฟรม Nich ตัวนี้คือตัว Legend 4ใช่ไหมฮะ
อ่าครับผม
เป็นกระโหลก BB 86 BB 86เนี่ยที่มาของ
อ่าครับ
86 ก็คือความกว้างของเฟรมมัน 86 มิล
อืม
เขาก็เลยเรียกว่า BB 86 ซึ่งตัว diameter ของตัวกระโหลกมันก็จะอยู่ที่ 41
มีเขียนไว้ว่า 41
41 นี่เขียนไว้ 41แล้วก็กว้างที่ 86 ก็คือเขาก็เลยเรียกว่าเป็น BB 86ตัวลูกปืนเนี่ยในแพ็กเกจเนี่ยเราแกะแพ็กเกจมาพอเปิดมาปั๊บ สิ่งที่เราเจอเราก็จะเจอตัวกระโหลกแล้วก็สิ่งที่เขาให้มาคือ ceramic lube ของเขาเอง ก่อนที่เราจะติดตั้งใส่เข้าไปในตัวรถนะฮะเราก็จะต้องใส่สารหล่อลื่นเข้าไป
ครับ
Dappiseal เพราะว่าพออยู่ในแพ็กเกจเขายังไม่มีสารหล่อลื่นมาให้เราใส่เอง
อืม คืออันเนี้ยมันคือ แห้งๆเลย
แห้งๆเลยครับเป็นลูกปืนเหี่ยวๆแห้งๆลื่นๆโชว์ครับโชว์ของ
ซึ่งมันก็ลื่นอยู่นะ
ลื่น
ถ้าสมมุติแบบเราลืมใส่มันจะมีปัญหายังไงครับหมายถึงว่าถ้าเราไม่ได้หล่อลื่นตัวนี้เข้าไปอ่ะ
ในตัวการใช้ระยะยาวเนี่ยเวลาโดนเวลาเราเลี่ยงไม่ได้นะว่าเราจะโดนเหงื่อ
อ่า
โดนน้ำที่จากพื้นกระเด็นขึ้นมาใส่กะโหลกเนี่ยความชื้นมันก็จะเข้าไปที่บริเวณของตัวกะโหลกหรือลูกปืน
อืม ครับ
มันจะเกิดให้สึกหรอเยอะจากสนิม
อ่าอ่า
ฮะเพราะว่าเม็ดลูกปืนเม็ดเซรามิกอ่ะเป็นเซรามิก
ครับ
แต่เสื้อ ด้านนอกกับเบ้าด้านในเนี่ย
อืม
เป็นโลหะ
อืม
ยังไงต่อให้มันแข็งขนาดไหนมันก็ยังเกิดสนิมขึ้นมาได้
อ่า
การที่เกิดสนิมจากหน้าสัมผัสทำให้ลูกปืนสะดุดและไม่ลื่นดังนั้น อย่างที่บอกว่าการดูแลรักษาก็คือเราควรจะล้างและหล่อลื่นใหม่อยู่เรื่อยๆเพื่อเป็นการถนอมผิวหน้าที่ลูกปืนมันสัมผัส
อืม อืม
เพื่อให้ความลื่นนั้นมันลื่นได้เต็มที่และอยู่กับเราได้ยาวๆ
อ๋อมันก็คือเวลาที่แบบเวลาเราไปปั่น บ่อยๆสักเดือนหนึ่งแล้วเราก็เวลาเข้ามาล้าง service อะไรเงี้ยมันก็คือการ บำรุงแบบมามา
ใช่ครับ ก็คือการบำรุงรักษาล้างและลูบใหม่อะไรอย่างนี้ดีกว่าเพื่อให้สมมติว่าจระบีนั้นมีความชื้นอยู่
อ่า อ่าครับ
ในความชื้นนั้นอ่ะ มันก็จะทำให้เกิดสนิมได้ถึงมันมีจระบีอยู่ข้างในก็แล้วแต่
อืม อืม
เราก็ล้างจระบีที่มันเสื่อมสภาพจากความชื้นที่มันโดน
ครับ
แล้วก็ลูบเข้าไปใหม่ยิ่งพวกตัวเซรามิกเนี่ยตัวสารหล่อลื่นอ่ะมันเป็นเนื้อที่บางมากๆเพื่อให้ความลื่นมันได้ความลื่นสูงสุด
อ๋อ
ดังนั้นเวลามันโดนความชื้นหรือการใช้ไปแล้วมัน ละลายออกไปเนี่ยเยอะขึ้นกว่านั้นมันก็ดูแลได้ต้องดูแลมากขึ้น
อ่า ครับ
เพื่อให้ความลื่นนั้นมันอยู่กับเราได้ตลอดไป
อืมโอเค
เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะใส่สารหล่อลื่นเซรามิกลูปหยอดไปแล้วก็ติดตั้งเข้าตัวรถ
อ่ะ โอเค
โอเค เรียบร้อย จะระบีหน่อย โอเคเข้ากัน
โอเคครับก็เปลี่ยนกะโหลกเป็น Tripeak Ceramic เห็นได้ว่าลื่นจริงๆถ้าเรายังไม่ได้ปั่นมันก็อาจจะบอกยากนะครับแต่ว่าเนี่ยโอเคเราหมุนแบบนี้ก็รู้สึกว่าลื่นแน่นอนนะฮะ ทีนี้ถามพี่ไกด์นิดนึงแล้วกันว่าแบบถ้าเรา อยากจะให้มันมีวิธีที่จะทำให้มันลื่นได้มากขึ้น
ลื่นได้มากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
ยังไงบ้างครับ
อย่างตอนเนี้ยอย่างผมอัดจาระบีลูกปืนเข้าไปเนี่ยผมอัดให้สุ่มอยู่ที่ 70% ของ ตัวแบริ่ง
ครับ
อัดเยอะเพื่อ เอาไว้ใช้ให้ทนเพราะว่าหลังจากนี้สุ่มก็จะเริ่มซ้อมเยอะขึ้น
ครับยังไม่มีแข่ง
เพราะนั้น มันก็คือมันจะได้ใช้กันยาวๆได้
อืม
1,000 ถึง 2,000 โล
ครับ
แล้วค่อยมาเปลี่ยนจาระบีเพื่อความลื่น
อืม ครับ
ทีนี้ถ้ากำลังจะพรุ่งนี้จะไปแข่งหรือใกล้แข่ง
ฮะ
เราก็มาล้างเราก็สามารถ
อืม
เรียกว่าอัดจาระบีเข้าไป 30-50% ของพื้นที่ลูกปืนเพื่อให้ความลื่นตรงนี้
ครับ
ลื่นได้มากกว่า
อ่าครับ
ซึ่งอันนี้ 70% ที่ทำมาก็ผมว่าลื่นมากนะ
ก็ลื่นก็รู้สึกลื่นแล้ว
ลื่นมากแล้วนะ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราใส่จาระบีน้อยกว่านี้
อืม
ลื่นมากกว่านี้
อ่าครับผม
ลื่นมากกว่านี้
ก็คือผมว่ามันโอเคเราอาจจะมีเปลี่ยนอุปกรณ์อะไรก็ตามที่มันจะช่วยให้ ลื่นขึ้นเร็วขึ้นแต่ผมว่ามันก็ต้องมีการมา คล้ายๆเหมือนแบบ maintenance อะไรอย่างงี้นะพี่เนาะ
ใช่
เหมือนแบบเอ้ยมาเช็คพอเราปั่นไปสักเป็นพันโลหรือเราปั่นนานๆเงี้ยสมมติไปลุยน้ำไป เหงื่อเราเข้าไปเลอะซึ่งแบบโอเคเราก็ไม่ได้มาคอย
ก็สังเกต
เช็ดตามซอกอะไรเงี้ยอ่ะก็ต้องมา พอถึงในจุดหนึ่งระยะหนึ่งก็เข้ามาเช็คมันก็เป็นการรักษา
ใช่การดูแลและรักษา
ครับ
ของชิ้นนี้จะได้อยู่กับเรานานๆ
อืมครับ
แล้วก็เรียกว่ารถจะได้สมบูรณ์ก็ขี่สนุก
อ่า ครับผม
ไม่เจอปัญหาอะไรรถลื่นเกียร์ดีอะไรต่างๆพอรถสมบูรณ์ไม่ต้องกังวลเราก็สนุกกับการแข่งขันสนุกกับการออกกำลังกายได้
อืม อืมครับผมเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวผมก็ต้องหา เวลาไปลองปั่นดูแล้วก็พยายามจับความรู้สึกนะว่าเอ้ยมันลื่นขนาดไหนแบบเอ้ยชัดเจนเลยไหมก็เดี๋ยวหาวันไปปั่นกันนะครับโอเค
โอเค รู้สึก
เสร็จแล้วเดี๋ยวรอวันที่จะไปปั่น
วันเสร็จ